น้องแกะได้ไหม โอ้เก่ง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 เอ้ยเก่งเก่งจ้า นี่ก็สิแกะเม็ดมันออก มันจ้า ให้กินกับน้ำส้มตำเนาะ อุ้ยเหนียวแท้นี่เห็นไหมมันร่วงหมดเลย เนี่ยเนี่ยพอดีจ้ะ พอดีพอดี ร่วงก็มีนะจ๊ะ จริงๆ แกะได้แกะได้ แกะได้จ้าค่ะ อันไหนที่แก่จัดเราก็ไม่ต้องเอาค่ะ มันจ้า ให้กินกับน้ำส้มตำเนาะ อุ้ยเหนียวแท้ อันไหนที่แก่จัดเราก็ไม่ต้องเอาทั้งนั้นทั้งนั้นเลย อืมกินมัมเหรอ อ้าว เอามัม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 เอามัมมัม <laughs> มือจะหัก เยอะแยะเลยป้าแกะได้จ้า ถ้าแก่จัดก็ไม่ต้องเอา แกะได้แล้วเหรอ เอาไว้กิน เอาไว้กินเอาไว้กิน นี่นะ นี่เห็นไหมมันร่วงหมดเลย เนี่ยเนี่ยพอดีจ้ะ พอดีพอดี ร่วงก็มีนะจ๊ะ มือจะหัก เยอะแยะเลย นี่เป็นคลิปยาวสามนาทีขอบคุณหลายๆค่ะขอบคุณที่รับชมนะจ๊ะ มาแกะช่วยหน่อยจ้า กระถินกระถินทันที กระถินกระถินกระถิน หลายๆพี่น้องเก็บมา เอา ทั้งนั้นทั้งนั้นเลย อืมกินมัมเหรอ อ้าว เอามัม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 เอามัมมัม <laughs> มันจ้า ไปกินกับน้ำส้มตำเนาะ อุ้ยเหนียวแท้ มือจะหัก เยอะเลยป้าแกะได้จ้า ถ้าแก่จัดก็ไม่ต้องเอา แกะได้แล้วเหรอเก่งๆ แกะได้แกะได้ แกะได้จ้าค่ะ ผักกระเฉดผักกระเฉด ผักกระเฉดจ้าผักกระเฉดก็จะแกะแกะเม็ดมันออกเอาไว้กินกับตำบักหุ่งเอาไว้กินกับป่น น้ำพริกทุกชนิด กำลังกำลังพอดีค่ะ ผักสีเขียวนี่ค่ะ สีเขียว กินกับขนมจีนก็อร่อยนะคะแกะได้จ้า แก่จัดก็ไม่ต้องเอา แกะได้แล้วเหรอแกะ หลานก็มัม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  มัมมัมมัม กระถินกระถิน เดี๋ยวนะแกะเอาเม็ด แกะไปกินกับน้ำพริกแกะได้จ้า แก่จัดก็ไม่ต้องเอา แกะได้แล้วเหรอแกะค่ะ ผักกระเฉดผักกระเฉด ผักกระเฉดจ้าผักกระเฉด ผักกระเฉดผักกระเฉด ผักกระเฉดจ้าผักกระเฉดกำลังกำลังพอดีค่ะ ผักสีเขียวนี่ค่ะ สีเขียว กินกับขนมจีนก็อร่อยนะคะทั้งนั้นทั้งนั้นเลย อืมกินมัมเหรอ อ้าว เอามัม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 เอามัมมัม <laughs> นี่เห็นไหมมันร่วงหมดเลย เนี่ยเนี่ยพอดีจ้ะ พอดีพอดี ร่วงก็มีนะจ๊ะ มือจะหัก เยอะแยะเลยมันจ้า ไปกินกับน้ำส้มตำเนาะ อุ้ยเหนียวแท้ อันไหนที่แก่จัดเราก็ไม่ต้องเอา หลานก็มัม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  มัมมัมมัม กระถินกระถิน เดี๋ยวนะเดี๋ยวเม็ดมันจ้า ไปกินกับน้ำส้มตำเนาะ อุ้ยเหนียวแท้ อันไหนที่แก่จัดเราก็ไม่ต้องเอา เหลืออีกเยอะค่ะเหลืออีกเยอะ อันไหนที่แก่จัดเราก็ไม่ต้องเอา เหลืออีกเยอะค่ะเหลืออีกเยอะ แกะ แกะไปกินกับน้ำพริก เอา จ้าแกะได้จ้า ถ้าแก่จัดก็ไม่ต้องเอา แกะได้แล้วเหรอ เหลืออีกเยอะค่ะเหลืออีกเยอะ น้องแกะได้ไหม โอ้เก่ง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 เอ้ยเก่งเก่งเห็นไหมมันร่วงหมดเลย เนี่ยเนี่ยพอดีจ้ะ พอดีพอดี ร่วงก็มีนะจ๊ะ จะแกะแกะเม็ดมันออกเอาไว้กินกับตำบักหุ่งเอาไว้กินกับป่น น้ำพริกทุกชนิด กระถินกระถินทันที กระถินกระถินกระถิน หลายหลายพี่น้องเก็บมา ทั้งนั้นทั้งนั้นเลย อืมกินมัมเหรอ อ้าว เอามัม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 เอามัมมัม <laughs> มือจะหัก เยอะแยะเลย เอาไว้กิน เอาไว้กินเอาไว้กิน นี่นะ ทั้งนั้นทั้งนั้นเลย อืมกินมัมเหรอ อ้าว เอามัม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 เอามัมมัม <laughs> มันจ้า ให้กินกับน้ำส้มตำเนาะ อุ้ยเหนียวแท้มันจ้า ให้กินกับน้ำส้มตำเนาะ อุ้ยเหนียวแท้จริงๆ แกะได้แกะได้ แกะได้จ้าแกะได้จ้า ถ้าแก่จัดก็ไม่ต้องเอา แกะได้แล้วเหรอแกะกำลังกำลังพอดีค่ะ ผักสีเขียวนี่ค่ะ กินกับขนมจีนก็อร่อยนะคะ หลานก็มัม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  มัมมัมมัม กระถินกระถิน เดี๋ยวนะแกะเอาเม็ด เอาไว้กิน เอาไว้กินเอาไว้กิน ค่ะ เอาไว้กิน เอาไว้กินเอาไว้กิน